เก็บเร็วๆลูกอย่าลีลา
เร็วๆ
ดูหน้าแม่ดิ
ไม่งั้นก็โดนไม้มะยมเนี่ย
แม่โมโหแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนนไม้อะไรนะอยู่ที่มือนี่
เก็บใส่กระป๋อง
ว่าเก็บเร็วๆเร็ว เก็บเร็วๆเลย
เอวา
มันกลัวแกที่ไหนอะดูที่เนี่ย
มานี่เลยมานี่เลย
เก็บเก็บ
พี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยยังไม่รู้
เก็บเก็บเก็บแล้วพ่อช่วยร้องเพลง
อยู่แล้วก็เห็นเขาเล่นกัน
เก็บเก็บเก็บ
มันก็พีบอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
นั่นแหละ ไม่รู้ว่า
สบู่
จะโรยทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ยไม้อะไรวะน่ะ
ก็เล่นไป บอกมัน
งงเชียน่ะ ไม้อะไรงงอะเนี่ยไอ้วะ
ไม่รู้ว่าจะต้องโรยทำไม
ก็เก็บได้นี่
เก็บให้หมดเลย
โอ้ยเอวาเก่งมากเอวาเก่งมากเก่งมากเลย
อันนู้นด้วยนู่นน่ะ
เอวาเก่งมาก
หมดหรือยัง
พอแล้ว
หมดแล้วค่ะโอ้เก่งจังเลยเย่
นี่ตรงนี้
เย
โอ้นี่บานเลยนั่นน่ะ
่เย่เย่
เก็บให้หมดเลย
คุณป๊อปปี้
เฮ้ยโทรศัพท์เมมเต็มได้ไงวะ
พี่อุ๋ยไปนั่งข้างดอมหมองเลย หมายถึงใคร
อ๋อไม่ได้ลบบอลออกเว้ย
พี่อุ๋ยไปนั่งข้างแล้วเขาเว้นวรรคดอมหมองเลยแสดงว่าดอมหมองใช่ไหม
เก็บให้หมด
เก่งมากเอวาเก่งมาก
ฮะ ทำไมคิดนาน
เย่หมดยังหมดยัง
ทำไมต้องหรือเปล่า
โอ้โอ้มุดไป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 
ดอมหมองไหม
ก็หัวปกอ่ะ
เก็บเร็ว
ไปเก็บ
มุดแบบทหารน่ะ
ไม่รู้เลย
แม่ช่วยสิ
ไม่รู้เลย
เก็บเลย เก็บเลยค่ะ หมอบเก็บเลยอ่ะ ถึงก็ต้องหมอบอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องมิ้นมา
ฮะ หยิบไม่ถุงหยิบไม่ถุงอ่ะ
หยิบอันที่มันถึงก่อนสิลูกเอ้ย
หยิบไม่ถุงหยิบไม่ถุงหยิบไม่ถุงอ่ะ
เดี๋ยว เปิดปีใหม่มาวันจันทร์ที่5 มกราคม
ถึง นั่นน่ะที่มือข้างๆมือน่ะ
จากทีวีอาจจะมี
ไม่
การปรับเปลี่ยนผังรายการบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชมก็
ลำอีกแล้วลำอีกแล้ว เก็บให้หมดเลยนะ
กันต่อไปนะฮะ
หยิบไม่ถุงอ่ะ
เราก็อยู่กัน
หมดได้ยังเร็วๆ
เหมือนเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่วง
ชักช้านะเดี๋ยวแม่เอาไม้มาตีไม่รู้นะ
โยกย้ายถ่ายเทปปรับเปลี่ยนแบบไหนอะไรไงเดี๋ยวต้องรอการ
หยิบไม่ถุงหยิบไม่ถุงอ่ะ
นั่นน่ะน่ะเก็บให้หมดเลยนะ
แจ้ง เพิ่มเติมนะครับ
เก็บซะ โอ้โหวันเก่งจังเลยเว้ย
ดอมหมองถอด
เก่งเหมือนพ่อเลย
ศาสตร์จากคุณป๊อปปี้
เย้พอแล้ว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  บอกแม่หมดแล้ว
หมดยังมาหมดแล้วก็ปลูกมาให้แม่
เลือกตั้ง
มาให้แม่
8 กุมภาพันธ์ 79 นะฮะ ท่านจะได้บัตร
โอเค